เกวัตตสูตรตอนที่1คำถามเรื่องปาฏิหาริย์ จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 9 ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค
กราบหลวงพ่อด้วยความเคารพเจ้าค่ะ หนูซาบซึ้งกับเรื่องราวในสุภสูตรเป็นอย่างยิ่ง และได้รับข้อคิดมากมาย หนูอยากจะขอความเมตตาหลวงพ่อ ช่วยอธิบายพระสูตรลำดับต่อไป ให้หนูได้เข้าใจเป็นลำดับต่อไปเลยเจ้าค่ะ
เจริญพรโยมวาสนา ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง พระสูตรลำดับต่อไปมีชื่อว่าเกวัตตสูตร เป็นพระสูตรที่ว่าด้วยการสนทนากับคฤหบดีบุตร ชื่อเกวัตตะ หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้คือการชี้ให้เห็นถึงประเภทของปาฏิหาริย์และทรงยกย่องอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือปาฏิหาริย์แห่งคำสอนว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐและน่าอัศจรรย์ที่สุด
น่าสนใจมากเลยค่ะหลวงพ่อ เพราะคนส่วนใหญ่มักจะตื่นเต้นกับปาฏิหาริย์ที่เป็นเรื่องอิทธิฤทธิ์เหนือธรรมชาติ แล้วเรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นอย่างไรคะ
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ปาวาริกัมพวัน หรือสวนมะม่วงของปาวาริกะเศรษฐี ใกล้พระนครนาลันทา ครั้งนั้นมีคฤหบดีบุตรผู้หนึ่ง ชื่อเกวัตตะ ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกราบทูลเสนอความคิดเห็นขึ้นมาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นครนาลันทานี้เป็นเมืองที่มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และมีผู้คนเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเป็นอันมาก เป็นการดีมิใช่หรือ หากพระองค์จะทรงบัญญัติให้ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ที่เหนือมนุษย์ เพื่อให้ชาวเมืองนาลันทาที่ยังไม่เลื่อมใสนั้นได้เกิดความเลื่อมใส และผู้ที่เลื่อมใสอยู่แล้วก็จะยิ่งเลื่อมใสมากขึ้นไปอีก
เป็นข้อเสนอที่ดูสมเหตุสมผลนะคะ เหมือนเป็นการใช้ปาฏิหาริย์เพื่อเรียกศรัทธา แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตอบว่าอย่างไรคะ
พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปฏิเสธข้อเสนอนั้นถึง3 ครั้งนโยมวาสนา เมื่อเกวัตตะทูลเสนอเป็นครั้งที่3พระองค์จึงได้ตรัสอธิบายถึงเหตุผลว่า ดูก่อนเกวัตตะ เราไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เธอทั้งหลายจงมาแสดงอิทธิปาฏิหาริย์แก่คฤหัสถ์เถิด แต่เราแสดงธรรมเพื่อให้พวกเธอหลีกเร้นไปในที่สงัดเพื่อพิจารณาธรรมต่างหาก จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงจำแนกปาฏิหาริย์3อย่าง ที่พระองค์ทรงรู้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งให้เกวัตตะได้ฟัง
ปาฏิหาริย์3อย่างมีอะไรบ้างคะหลวงพ่อ
ปาฏิหาริย์3อย่างนั้นได้แก่ 1. อิทธิปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์ที่แสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง เช่น คนเดียวทำเป็นหลายคน หายตัว ทะลุกำแพง ดำดิน เดินบนน้ำ เหาะไปในอากาศเป็นต้น 2. อาเทศนาปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์ที่ทายใจผู้อื่นได้ สามารถดักใจ ทายใจ บอกความคิดของคนอื่นได้ว่า เขากำลังคิดถึงเรื่องอะไรอยู่ 3. อนุสาสนีปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์แห่งคำสอน เป็นการสอนให้เห็นว่า ควรคิดอย่างนี้ ไม่ควรคิดอย่างนี้ ควรใส่ใจอย่างนี้ ไม่ควรใส่ใจอย่างนี้ ควรละสิ่งนี้ และควรเข้าถึงสิ่งนี้
แล้วทำไมพระองค์ถึงไม่ทรงส่งเสริมให้ภิกษุแสดงอิทธิปาฏิหาริย์กับอาเทศนาปาฏิหาริย์ล่ะคะ ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก
นี่คือจุดที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถอันลึกซึ้งนโยมวาสนา พระองค์ทรงชี้ให้เห็นถึงโทษหรือข้อเสียของปาฏิหาริย์สองอย่างแรกว่าสำหรับอิทธิปาฏิหาริย์นั้น เมื่อภิกษุแสดงฤทธิ์ไปแล้ว คนที่ไม่มีศรัทธาอาจจะกล่าวว่า ภิกษุรูปนี้คงจะเรียนคันธารีวิชามา ซึ่งเป็นวิชาไสยศาสตร์แขนงหนึ่ง ที่ทำให้แสดงฤทธิ์ได้ เขาก็จะไม่เชื่อว่าเป็นฤทธิ์ที่เกิดจากความบริสุทธิ์ แต่เป็นเพียงวิชาอาคมเท่านั้นสำหรับอาเทศนาปาฏิหาริย์ก็เช่นเดียวกัน เมื่อภิกษุทายใจคนอื่นได้ คนที่ไม่มีศรัทธาก็อาจจะกล่าวว่า ภิกษุรูปนี้คงจะเรียนมณิกาวิชามา ซึ่งเป็นวิชาทายใจแขนงหนึ่ง เขาก็จะไม่เชื่อว่าเป็นความสามารถที่เกิดจากจิตที่บริสุทธิ์ แต่เป็นเพียงคาถาอาคมอย่างหนึ่ง เปรียบเหมือนนักมายากลที่แสดงกลได้อย่างน่าทึ่ง คนที่รู้ทันก็จะบอกว่า เป็นเพียงเทคนิคและกลอุบาย ไม่ได้เกิดจากอำนาจวิเศษใด ๆ ฉันใดก็ฉันนั้น คนที่ไม่มีศรัทธาก็ย่อมหาทางลดทอนคุณค่าของปาฏิหาริย์เหล่านั้นได้เสมอ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ ปาฏิหาริย์สองอย่างแรกนั้นไม่สามารถเอาชนะใจคนที่ไม่มีศรัทธาได้อย่างแท้จริง แล้วอนุสาสนีปาฏิหาริย์ล่ะคะ มีความพิเศษอย่างไร
ส่วนอนุสาสนีปาฏิหาริย์หรือปาฏิหาริย์แห่งคำสอน นั้นเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เพราะเป็นการสอนที่มุ่งตรงไปที่การเปลี่ยนแปลงภายในของผู้ฟัง เป็นการชี้แนะแนวทางการปฏิบัติที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง ตั้งแต่การรักษาศีล การสำรวมอินทรีย์ การละนิวรณ์ ไปจนถึงการบรรลุฌานและวิชาต่างๆ เมื่อผู้ฟังได้นำคำสอนนั้นไปปฏิบัติจนเห็นผลด้วยตนเองแล้ว ความเลื่อมใสที่เกิดขึ้นจะเป็นศรัทธาที่มั่นคง ไม่คลอนแคลน เพราะมันเกิดจากปัญญาที่ได้ประจักษ์ความจริงแล้ว ไม่ได้เกิดจากความตื่นตาตื่นใจในสิ่งภายนอก
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะสำหรับตอนนี้ หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงยกย่องอนุสาสนีปาฏิหาริย์ว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด แล้วในพระสูตรนี้ได้มีเรื่องราวอื่นอีกไหมคะ
ยังมีอีกโยมวาสนา และเป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง พระองค์ได้ทรงเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง เพื่อตอบคำถามที่ว่า มหาภูตรูปสี่คือดินน้ำไฟลมนั้น จะดับไปโดยไม่เหลือณที่ใด ซึ่งเป็นคำถามที่แม้แต่ทเวเทพและพรหมในชั้นต่างๆ ก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ เป็นเรื่องราวที่แสดงถึงพระสัพพัญญุตญาณของพระองค์อย่างแท้จริง ซึ่งเราจะได้มาสนทนากันในตอนต่อไป
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ หนูจะตั้งใจรอฟังเรื่องราวตอนต่อไปด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ